สวัสดีนานาเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาตกปลาที่หมายอนามัยบ้านโพนะครับ วันนี้สภาพหมายก็อย่างที่เห็นนะครับ น้ำค่อนข้างจะสีใสนะครับ แล้วก็ไม่ขุ่นนะครับ แล้วก็ผักตบชวาก็น้อยนะครับ แล้วแดดวันนี้ก็แดดดีมากเลยครับ คาดว่าปลาน่าจะเข้ากินเบ็ดดี ยังไงก็ฝากนะนะช่วยติดตามผลงานด้วยครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆนานาหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามชมครับ มาแล้วครับนานา พี่ๆ นะครับ ตะโก้ครับไซส์สวยเลยครับ เปิดกล้องไม่ทันครับ ดึงวบวบเลยครับผม มาแล้วครับปลาหมานแต้มแรกครับไซส์ใหญ่เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีได้แต้มเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงบ่ายนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า มีพี่ๆเขาไปตกที่แพกันนะครับ มีแพมีแพตกปลาอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ
มีแค่นี้เหรอของอ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ หนักสุดก็ไอตัวเมื่อกี้แหละลุง ไปเลยครับพี่
<laughs> ครับ
เครื่องได้
โชคดีครับผม
เครื่องดันไม่ออกเลย
เครื่องวิ่งไม่ออกเลยนะ
ว่างข้ามไป
เดี๋ยววันหลังไปรีวิวให้ครับพี่
ครับผมผมครับ
แพตกปลาอะไรนะครับ
ฮะ
ชื่อชื่อแพอะไรนะครับ
ไต่วิรัต
ไต่วิรัตโอเค เดี๋ยว เป็นแพตกปลาที่อยู่ฝั่งเกาะนะฮะ
ป้ากระดังไอ้ชมรมตกกุ้งเจ้าพระยา
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปในเพจนะครับ มันเป็นเพจใช่ไหมฮะ ครับผม ชมรมตกกุ้งเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีถ่ายหมายนี้เป็นแพนะครับ ถ้าพี่ๆนานาท่านใดอยากจะ ไปเดี๋ยวผมหาเบอร์ให้นะครับ หรือเข้ามาในเพจของแพตกตกกุ้งเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้แต้มเพิ่มเลยนะครับ ผมก็ได้เอาคันเล็กสองคันมานะครับ ลงลองตกกุ้งดูนะครับ ว่า จะมีกุ้งมาจับ เหยื่อบ้างหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามดูต่อไปเลยนะครับ อีอุบครับ อีอุบน้อย จะปกไซส์สวยๆมาอีกตัวแล้วครับนะนะ พอดีเปิดกล้องไม่ทันครับ ดึงวบลงไปเลยครับ นะครับด้านที่สามครับ นั่นแหละครับนานะตัวต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดวันนี้นะครับ ครับมีคนมาลงตะข่ายครับ ตั้งแต่เช้านะครับ หลายเจ้ามากนะครับ ลงตะข่าย ในช่วงฤดูปลาวางไข่นะครับ ทำให้ปลาไม่เข้ามากินเบ็ดนะครับ นกเขาสองตัวนะครับ คู่ผัวเมียนะครับ มันมาขอขนมปังกินนะครับ เราก็ให้มันกินนะครับ มันเชื่องมากเลยครับ เหมือนมีคนเลี้ยงไว้เลย แต่จริงๆแล้วมันเป็นนกป่านะครับ เป็นนกเขาชวานะครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปปลารวมกันนะครับ ว่าวันนี้ เราได้ปลารวมทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ครับนะสำสำหรับปลารวมในทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาตะโกกสองตัวสวยๆนะครับ แล้วก็ปลาอีหลุบหนึ่งตัวนะครับ ก็ทริปนี้ก็ไม่แห้วนะครับ ได้มาสองสามหนังครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับนะนะ เพราะว่าเย็นมากแล้ว เดี๋ยวกว่าจะถึงบ้านเองนะครับ ยังไงก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Anek Fishing Channel ด้วยนะครับ เป็นช่องตกปลาเล็กๆนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ